กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ปั๊มคาลเท็กซ์
อืม
นาจอมเทียนชลบุรี
อืม บรรยากาศ
ทำไมจะต้องถ่ายที่นี่
อืม
ก็คือพอจอดรถแล้วเห็นส้วม ประติมากรรมทรงเหล็ก
อืม
เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็จะเป็นทรงเหล็กอย่างเงี้ย แล้วก็คือดูอ่ะ
อืม
ดูทรงแล้วแบบ น่าถ่ายให้ดูนะว่าปั๊มคาลเท็กซ์เนี่ย ซึ่งปกติก็ไม่ค่อยได้เข้า
อืม
แต่ถ้าเกิดมันน่าสนใจก็คือ มันดูทันสมัยดีนะ
อืม
มันดูทันสมัย แล้ว คือเขาเรียกอะไรมันเป็นทรงเหล็กใช่ไหม
ร้าน อืม
เนี่ย ปั๊มเขาเป็นสีแดงใช่ไหม
อืม
แล้วก็ตัดกับเหล็กสีดำ
อืม
ซึ่งแดงดำมันก็ดูแบบเข้ากันแล้วก็ดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทันสมัย modern เหรอ ดูทันสมัย แล้วร้าน ที่นี่มีร้านอาหารที่ดูมีชื่อเสียงแล้วก็ดูน่ากิน
นี่ มีส้มตำที่ทองหล่อด้วย
เยอะมากเลยเนี่ย จะเดินไปที่จะซูมเอาแต่ตอนนี้แดดร้อนมาก
เดี๋ยวก็ถ่ายดูเรื่อยๆ
มีสเต็กอเด
ถ่ายดูกว้างๆนะถ่ายดูกว้างๆมุมกว้างๆ
คือไม่ได้ไปถ่ายเจาะแต่หน้าร้านนะคะ แต่จะถ่ายให้ดูว่าจากทางด้านนั้นก็คือสีเหลืองๆเนี่ยริมสุด
อืม
ก็คือสเต็กอเด
อืม
ตามมาด้วยคาเฟ่ยำ
อืม
แล้วก็กูโรตีชาชัก
อืม
ไก่ทอดเดชา ลูกว่ากาแฟ ปานี่สารพัดเส้นก็น่าจะขายพวกอาหารเส้นๆนี่แหละ
อืม
แล้วก็เป็นส้มตำทองหล่อแล้วก็เป็นห้องน้ำ
อืม อืม
แล้วก็มีแผงหวย
อืม
แล้วก็มี บิ๊กซีมินิ
อืม
แล้วก็เป็น KFC ไดทู
อืม
จะไม่ไดทูก็ได้เพราะว่าเขาก็มีนั่งให้แล้วนั่งหน้าร้าน
อืม โอเค
เดี๋ยวแวะหวยดูหวยหน่อยไหม
เออไปซื้อหวยก่อน เพราะว่าปกติเราก็จะต้องซื้อหวยอยู่แล้ว
มาต่างจังหวัดไม่ซื้อหวยก็ เสียใจตายเลย
เออแม่ค้าก็จะเก็บแล้ว
แม่ค้าจะเก็บแล้วเหรอ แม่ค้าหมุนหน้าเข้า
จะถ่ายรูปให้ลูกค้า
อืม
วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
13แล้วค่ะอีก2
13
วันก็ออกละ
อีก2 วันออกแล้ว
3 4 5 6
ขายยังไงจ๊ะ
ใบละ100จ้าชุด2ใบก็200
ขายใบละ100หมดนะ
อืม
เป็นหวยชุดทั้งหมด
ค่ะ
ไม่ชุดไม่มี
มาชุด2ใบก็250
อ๋อ
มีเลขที่ต้องการไหม
จะรับพี่เหรอ นะ เลือกที่ชอบจอดที่ใช่นะ
อืม
อันนี้2 ใบเหรอ
ใช่ค่ะ
ถ่ายไม่ทัน
อย่าดูเยอะพอดูเยอะแล้วแม่งจิตใจ เวลาซื้อหวยนะเวลาดูเยอะแล้วมันจิตใจมันนะอุ้ยอันนี้เลขนั้นเลขนี้ กวาดตาไปเจอแล้วถ้าชอบก็ซื้อเลย
คลิป
ชีวิตของคนไทยนะคะ
อืม
ทุก15 วันก็ตื่นเต้นกันทีนึง มันเป็นสิ่งเดียวมันเป็นความสุขเดียวที่จะเกิดได้ในประเทศนี้
ขอบคุณนะคะโชคดีนะคะ
200 บาท ถ้าเกิดถูกรางวัลที่1ก็เหมือนเดิมนะคะเราไม่รู้จักกัน
เออ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะคะวันนี้เรามาเสี่ยงโชคกันที่ปั๊มคาลเท็กซ์นาจอมเทียนชลบุรี
อืม
งวดนี้เราต้องรวย โอเค